อายุ สิบสี่ ปี คือต้องบอกว่าน้องโดนรุมทำร้ายร่างกาย คือทางครอบครัวนะคะ ก็มีการบอกแหละอะ จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ตำรวจก็ได้มีการให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ มาเคลียร์กันก่อน มาไกล่เกลี่ยกันก่อน แต่ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้อะก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทีละขั้นตอนต่อไป อะมาดู ภาพเหตุการณ์หน่อยค่ะ นี่เป็นความคืบหน้าของ กรณีคลิปเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนะคะ ถูกกลุ่มคู่อริค่ะ กว่า สิบ คน ทำร้ายร่างกายค่ะ บุกเข้ามาที่บ้าน บุกรุกเลยนะคะ บุกรุกเข้ามาที่ประตูหน้าบ้าน ลากตัวน้องอะค่ะ เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีอะค่ะ จากห้องนอนเนี่ย ออกมาทำร้ายร่างกายจนน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสจริงๆเลยนะ คือเจ็บหนักมากๆ คือต้องบอกว่าในขณะนั้นนะคือโชคดี มีชาวบ้านนะคะ เขารีบเข้ามาช่วยไว้ทัน แล้วก็มีการรีบโทรหารถพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ ให้เข้ามาช่วยน้อง แล้วทีเนี้ยในขณะที่ชาวบ้านเขามาช่วยน้องไว้ได้ทันนะคะ กลุ่มวัยรุ่นนะคะ เขาได้มีการหลบหนีไป คือต้องบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วจริงๆ ถ้าตอนนั้นไม่มีชาวบ้านอยู่ในขณะนั้น แหมไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะเจ็บหนักแค่ไหนนะคะ แล้วทีเนี้ยต่อมาค่ะ ผู้สื่อข่าวเองก็ได้มีการลงไปพื้นที่ที่สภ.กระนวนค่ะ เพื่อติดตามความคืบหน้าของกรณีดังกล่าวว่า เอ๊ะ เป็นยังไงบ้าง ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นะคะ เอาเป็นล่าสุดเลยแล้วกันนะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้รับแจ้งความ ก็ได้มีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับมีการส่งตัวผู้บาดเจ็บเองไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกระนวน ให้แพทย์เนี่ยลงความเห็นเลยค่ะว่าบาดเจ็บสาหัสหรือไม่สาหัส แล้วก็ได้มีการเรียกคู่กรณีที่ปรากฏในคลิปวงจรนะคะ มีภาพวงจรให้ดูนะคะ ให้มาสอบปากคำทีละขั้นตอน โดยตอนนี้ค่ะ คือตอบได้แค่ว่าอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน แต่ว่าต้องบอกนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย เพื่อให้ได้มาพูดคุยมาไกล่เกลี่ยกันก่อน แต่ถ้าทั้งสองเองไม่สามารถที่จะพูดคุยไกล่เกลี่ยกันได้ หรือตกลงกันได้ ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป แต่ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ และสามารถยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย นะคะ คือต้องบอกเลยว่า เออ สิบ รุมหนึ่งก็ถือว่าหนักนะ มีการลากตัวเขาออกมาจากห้องนอน
ค่ะ
เออ ไม่ มัน มัน มันรุนแรงไปหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวไป ฟังเหตุการณ์ในขณะที่อยู่ที่บ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ สี่เจ็ดสอง หมู่ เจ็ด ตำบลดูนสาด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านของน้องพราวที่ถูกรุมทำร้ายร่างกาย โดยน้องพราวยังคงยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะเป็นเหตุการณ์ทุกข์ อุกอาจ หากไม่มีการดำเนินคดีตามกฎหมาย เชื่อว่ากลุ่มนี้จะต้องไปทำกับคนอื่นอีก ซึ่งมูลเหตุของเรื่องนั้นเกิดจากการที่กลุ่มคู่อริซึ่งเคยเป็นเพื่อนกัน แต่ห่างหายกันไปนานแล้ว ตามหาเรื่องตนเอง เพราะความหึงหวงที่คุยที่คนคุยเก่าของคู่กรณีมาคุยกับตนเอง โดยไม่ได้ฟังเหตุผลอะไรเราก่อน เพราะตนเองก็ไม่ทราบว่าทั้งคู่เคยคบกันมาก่อน ที่ผ่านมาถูกคู่กรณีตามหาเรื่องมาตลอด กระทั่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จนล่าสุดถูกรุมทำร้ายร่างกายจนเลือดออกจมูกออกปากเข้าโรงพยาบาล หลังเกิดเรื่องก็ไม่มีใครออกมาขอโทษหรือคุยด้วย มีเพียงโพสต์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนจะลบโพสต์แล้วขาดการติดต่อไปค่ะ
อ่ะคือเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือเหตุการณ์ต้องบอกว่าน้องน้องพราวนะคะที่น้องที่ถูกทำร้ายร่างกายคือต้องบอกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือมูลเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากคู่อรินะคะซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าคำว่าเพื่อนเนี่ยเขาห่างหายกันไปอ่ะไม่รู้จะอาจจะแยกกันไปแบบไหนอะคะพอเราตามหาเรื่องปุ๊บ มันเกิดจากความหึงหวงคือไอ้คนเก่าอะค่ะของคู่กรณีเนี่ย เขามาคุยกับอีกคนนึง พอมาคุยแล้วมันคืออีกคนนึงที่เขารู้อะค่ะไม่ได้มารู้เหตุผลว่าเขาคุยอะไรกันหรือเขาเป็นอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้วไอ้ทางเนี่ยเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทั้งสองเนี่ยเคยคบกันมาก่อนนะคะ พอเหมือนคล้ายว่าเขารู้เขาก็ตามหาเรื่องคู่กรณีมาตลอด ตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงเรื่องของการรุมทำร้ายร่างกายจนต้องมีการเข้าโรงพยาบาลนั่นเองนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไปหลังจากที่พี่ชายเองก็ได้มีการพาน้องนะคะไปแจ้งความแล้วก็ให้ทางผู้ใหญ่บ้านเองเขารับทราบแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องของคู่กรณีกัน ทางทั้งสองฝ่ายเองเขาก็มีการเป็นคนกลางนะคะยอมไปพูดคุยแล้วก็ไปไกล่เกลี่ยให้ แต่ต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านมารับทราบแล้วก็คุยกันคือต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยตกลงกันไม่ได้นะคะพอครั้งที่สองคือเอาเขาผู้ใหญ่บ้าน เอาผู้ใหญ่บ้านมาค่ะบอกว่าดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้อีกอ่ะ ก็เอาเป็นว่าดำเนินคดีตามกฎหมายเลยแล้วกันนะคะ